สวัสดีครับวันนี้เรามากินปลาทูทอดนะครับแล้วก็ปลานิลทอดนะครับ
สวัสดีจ้า
นี่น้ำจิ้มรสเด็ดตำเองนะครับ
แล้วก็ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะจ๊ะยำมะนาวหรือเปล่าไม่รู้แต่นี้แม่ใส่น้ำปลาร้าใส่พริกป่นนะจ๊ะ เปรี้ยวๆ
แม่บอกตอนที่แม่ทำแม่บอกกลืนน้ำลายรอเลย
อร่อยเนี่ยแม่ชิมแล้วอร่อย เดี๋ยวค่อยกินตอนสุดท้ายเนาะ กินข้าวก่อนจะได้ไม่แสบท้อง กินกันเลยจ้า
ปลานิลนะจ๊ะ
ร้อนๆอยู่ ปลาทูกระแสบจ้ะทอดปลาทูหอนๆกินกับแจ่วเนาะกระแสบ
โอ้ my god ก้างเต็มเลย ก้างไปเขียวๆอ่ะ ก้าง
มื้อนี้บ่มีผักเนาะ แต่ก็แซ่บคือเก่าจ้ะ
อันนี้พักมีหลุดเลย พักมีหลุดเลย กับป้าหนึ่ง เนื้อปลาเน้นๆ ข้าวสวยร้อนๆ ขอให้ใช้มือครับล้างมือมาแล้ว นี่ โอ้น่ะ ย้อยๆ ปลาทูสองตัวนอนเฉลยอยู่
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะออกเปรี้ยวๆแซ่บจ้ะ เคี่ยวข้าวสวยหอนๆ
เปรี้ยวเนี่ย ชอบเลยกินกับปลานิล
คำใหญ่ๆจ้ะ
ปลามันโตๆนะครับ กะออกก่อนเนาะ
ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วเนาะ ผักทอดกับแจ่ว
สาวๆก็บ่ฮู้จะกินหยังแหม ซื้อปลานิลมากินเนาะ แซ่บๆ กับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆ ว่าเห็นไม่เอาแต่หัวเราเลยก็เตือ
ปลาทูทอดใหม่ๆก็แซ่บหอมจ้ะ
ว่ากินส้มตำอยู่ตีนไก่มันสี่หน้าเนาะ วันนี้มากินปลา ล้างออกให้เบิด
ปลานิลทอดใหม่ๆก็สิแซ่บจ้ะ หวานๆ กินข้าวในกันด้วยจ้า กับข้าวบานๆก็จั่งซี้เนาะ แซ่บ มื้อนี้บ่ได้พากินตำส้มเด้อจ้า มื้อนี้กินปลาทอดเนาะ ปลาทอดกรอบๆ กับแจ่วแซ่บๆ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวสิพากินยำบักนาวด้วยจ้ะ แซ่บๆ ใส่น้ำปลาแดกนิดจักหน่อย จักแม่นเขาเอิ้นหยังดอก ปลาทูก็แซ่บจ้ะ เดี๋ยวสิว่ากินยำบักนาวเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ อันนี้ยำบักนาวเลยจ้ะเด้อ ใส่พริกป่นใส่น้ำปลาแดกจ้ะ ลองกินมึงว่าสิไปหาซื้อบักม่วงบักม่วงบ่มีจ้ะ ก็เลยได้บักนาวในตู้เย็นนี่แหละเนาะ ก็แซ่บคือกัน ลองซิมมึง เห็นเขาพันกินแหมเป็นตาแซ่บน้ำลายไหลให้เขา
นะ
แซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่าเอาเปลือกเขียวๆมันออก แต่ว่ามันก็สิขมอยู่นิดหน่อยขมเปลือกมันบ่ แต่ก็แซ่บจ้ะ ส้ม
ผมมากินนะครับผมกินมาเป็น
มันก็สิเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆเนี่ยจ้ะเปรี้ยวๆเผ็ดๆแซ่บอยู่ แต่บ่ยำเดินเลยจ้ะ เข็ดแก้ว โอ้ยส้มๆ เปรี้ยวจ้ะ นาวเนาะมันก็เปรี้ยว แต่แซ่บจ้ะหายอยากอยู่ อยากบักม่วงบ่มีบักม่วง
ทำหน้าตาอะไรอย่างนั้นน่ะ <laughs>
เปรี้ยว อยากลองมึงก็จ้ะ เห็นเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บเนาะ ใส่น้ำปลาแดกนำเด้
แต่ในที่สุดแล้วกินแค่3-4ครับก็ จะเร็ว
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก็เนาะจ้ะเนาะ
ใช่ครับ
บ่ไหวแล้วจ้ะกินได้ซ้ำนี่ล่ะ มันเปรี้ยว เดี๋ยวคลิปหน้ายังไปหาปลาม่วงมากินเนาะ
พี่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ปลาทูปลานิลหมดแล้วนะครับ แล้วก็
เหลืออยู่แค่นี้จ้ะ เบิด
แล้วก็ แม่ผมกินไม่ไหวนะครับผมไม่อยากกินเลยเดี๋ยว คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ